แล้วผมก็ยังเห็นในในสื่ออีกว่ามีการใช้อุปกรณ์สื่อสารไฮเทคอะวางอยู่บนมือของคุณป้าคุณอะไรต่างๆที่นั่งสมาธิอยู่นะครับอุปกรณ์สื่อสารครับซึ่งเขาแจกกันในหมู่ของผู้ที่มามานั่งนั่งสมาธิบรรพิน,นปมเพนบุญอยู่ด้วยนะครับอุปกรณ์อันนี้ก็นะครับดูใกล้ๆจะเห็นว่ามันมีปุ่มกดแล้วก็มีมี มีคล้ายๆเป็นสัญญาณมีมอนิเตอร์เล็กๆอยู่นะครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์ไฮเทคนะครับซึ่งส่งเสียงได้บอกได้ว่าอะไรและรับรับสัญญาณได้ว่าจะให้ทำอะไรต่อคือเดี๋ยวนะคะอาจารย์อันนี้อาจารย์ภาพมาจากใครก่อนก็ <c oughs> จากจากคนที่อยู่ในที่นั่นแหะฮะ <c oughs> เขาส่งมาให้ผมอ,อาจารย์หายได้จากมือคนเดียวเหรอคะอมีมีหลายคนครับที่นั่งอยู่ที่นั่นแล้วก็บังเอิญอันนี้ที่ผมส่งมาให้ ให้รายการที่ดูะนะครับแต่ผมรับรองได้ว่าไม่ได้มีแค่คนเดียวอุปกรณ์ที่ว่านี้นี่เดี๋ยนะคะไอ้ตัวที่กดหรือหน้าจอที่เห็นคือเวลาเขาสื่อสารเขาสื่อสารเป็นตัวอักษรเป็น,ปนแรงสัน<า> <ผม S 1> หรือเป็นเสียง,เป,เ,ยงเป็นเสียงพูดเหรคอคะเป็นเสียงพูดให้ทําอะไรนะครับแล้วคําสั่งก็คือให้ให้ตอนนี้ให้ไปที่นู่นไปที่นี่ไปที่นั่นปกติเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาเวลาไปนั่งสมาธิทําบุญในในใน,ในส่วนพื้นที่นี้เนี่ยมี มีของแบบนี้ติดตัวกันอยู่แล้วไหมคะด้วยค,ความเป็นลูกศิษย์วัดไม่มีอันนี้เป็นเป็นไฮเทคที่เพิ่งมาใช้ใหม่ใช้เอาเท่าที่อาจารย์ทราบนะบเอาเท่าที่อาจารย์ทราบอันเนี้ยครั้งแรกวันนี้เหรอคะวันนี้ครับเปิดออกตัวใช้ในงานนี้โดยครั้งแรกเลย อาจารย์เท่นขอย้อนกลับมานะคะพออาจารย์บอกว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยมันมีการติดต่อประสานงานกันอยู่เนี่ยนะคะเดี๋ยนถามแบบนี้คือผู้ที่จะส่งสัญญาณถ้าสมมติเป็ญญนไปตามที่อาจารย์บอกนะสมมติดิฉันเชื่ออาจารย์เนี่ยนะคะคนที่จะส่งสัญญาณบอกว่าลูกศิษย์ต้องทําอะไรเมื่อ,อไรที่ไหนครับใครคะคือเขาจะมีเขาเรียกว่า chain of command นะครับลำดับขั้นของการสั่งงานอยู่ค่ะ